เจ๊ไฟ
มันก็ของประเทศไทยคือ
เชฟกระทะเหล็กห้าง เริ่มได้วันตู้เต้
ครับวันนี้เราจะมารีวิวมาม่า เจ๊ไฝนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้มาม่ารสยำยำนะครับซุกี้นะครับ จะผสมกับเจ๊ไฝจะอร่อยไหม ไปดูกันครับ เชฟกระทะห้างจะพาไปแล้ว มันก็ห่อนอยู่ดีล่ะ
มันเดือดดิ
ว่าเป็นหยังล่ะเอาใส่รถมาสิ
เออ
อืม
โอ้ว้าวฮ้อนมากเลย มาเข้าไปนี่นะครับ จะเป็นกลมๆแบบนี้ใส่เข้าไปนะ เราห้ามเอาอันนี้ทิ้งนะครับ ห้ามเอาอันนี้ทิ้งผมบอกเลย มีเครื่องปรุงไว้ครับพี่น้อง
แกะเลยไหม
แกะเลยแกะเลย
แกะเลย
ถือไว้ครับ
ถือไว้ถือไว้
มาสุดเชฟ
ปรุงกันไหมครับ
แล้วคนก่อนได้การไหมครับ
ได้ครับไปเลยครับ
น้ำมันเพิ่งไม่สุก
หน่วยนะมันไม่สุก
มันกำลังสีสุกไหมครับ ฟ้าวอยู่
ฟ้าวไหลครับ
แย่ด้วย
มันใกล้สุกแล้วไหมครับ
เวลาเราเยอะครับ
เนี่ยครับ โอ้เครื่องแข็งเกลือแท้
เอาโกเล่โกเล่โกเล่ เอาน้ำออกที่นี่เราไปเทน้ำออก
กำลังสีได้การแล้ว
กินแบบแห้ง
เดี๋ยวครับรอก่อนมันยัง
อ่า
แบบแห้ง
เส้นมันทีนี้ยกหม้อขึ้นครับ
แล้วมันจะอืด
ยกหม้อขึ้นครับ
ผิดยัง
เอาเหลือน้ำจังเลย
เราจะเอามาม่าที่เราเหลือให้เช็ดเอาน้ำเช็ดออกครับ ถือแล้วครับมา หนึ่งสอง action เลย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อ
แน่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 
มันยังหลบขึ้นมายัง
ยังไงแน่
เอาขึ้นก่อน
พอละ
ปรุงครับ
เอาสีนี้
ปรุง
ปรุงปรุง
เอาผงสีแดง
ใส่เบิดใส่เบิด
โอ้โห
โอ้แดงแป๊ด
เอาไว้นี่ไว้ใส่
เฮ็ดจังขิน
โอ้ย มันไม่ได้
เมืองเมืองเมืองลิ้นเอา
แต่ถ้ามันไม่ลงให้ดอก
นี่แตกโบ๊ะแตกโบ๊ะ
ใส่นี่แล้วมา
ไป ใส่เบิดเลย แล้วนะครับอ้าวกินได้เลยครับเชฟ ครับคนแรกครับ
อันที่สองครับ อืม
ตัวที่สามครับ มันมีสีครับผม Very good.
อืมไม่เผ็ด สิบเต็มสิบ
สิบ